หนูหนูให้หลานเขียนแต่ว่าหนูหนูหนูน่ะเป็นแบบให้ให้หลานสมยอมอะไรเงี้ยนะว่า
เขาทำไหมใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
เออเช่าหนูอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาทำไหม
ทำค่ะแต่ว่ามันมีปัญหาน้ำท่วมปีที่แล้วใบมันฉีกขาดหายหมดเลยอาจารย์
โอเคจบ
อ๋อ ใบมันใบมันฉีกขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไรมันฉีก
หนูก็เลยอยากรู้ว่าหนูมาเขียนใหม่ได้ไหม
ได้ก็ต่อสัญญาดิเวลาไปเขียนว่าขอต่อสัญญาเช่า
อ๋อค่ะ
อ๋อ
อืม
เออต่อสัญญาเช่าอย่าไปเขียนสัญญาเช่าใหม่นะเขียนว่าต่อสัญญาเช่า
ค่ะ อืมอืมอืม
จากที่เคยเช่ามาเนี่ยก็เช่าต่อไปอีกสักสามปีทีละสาม
ค่ะ
ค่ะ
ปีสามปี
อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
ไม่ไม่จำเป็นจะต้องจากปีสามแปดใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นนะวันนี้เลยก็ได้แต่เราแต่เรา
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เก็บค่าเช่าถูกไหม
ไม่ค่ะก็คือว่าแบบสัญญาอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะคะ
เออ ความจริงนะให้อยู่สัญญาเขียนให้อยู่อาศัยเลยก็ได้
อืม
เขียนไว้เป็นหลักฐานว่าเขาอยู่อาศัย
ค่ะ
แค่นั้นนะไม่ต้องไปเช่าหรอกเพราะเช่าเดี๋ยวมีปัญหาอีกทำกัน
ค่ะ
เนาะ
ตรงๆเลยว่าที่ดินเนี้ยเขามาปลูกบ้านอยู่เขาขออยู่อาศัย
อืม ค่ะ
แม่เราเสียเมื่อไหร่เขาจะย้ายออก
ไอ้ทะเบียนบ้านอะไรไม่มีปัญหานะคะ
อะไรนะครับ
ทะเบียนบ้านมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่มีทะเบียนบ้านไม่มีปัญหาไม่เกี่ยวกันไอ้ทะเบียน
อืม ค่ะ
อ๋อ
บ้านหรือคำว่าเจ้าบ้านเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นเจ้าของที่
อืม อืมแค่
ค่ะ
เจ้า
เราให้เขามาปลูกอยู่เท่านั้นนะคะ
คำว่าเจ้าบ้านจริงๆเนี่ยเป็นหน่วยปกครองที่เล็กที่สุดไม่มีเงินเดือนด้วย
อืม ค่ะ อืม
เละโตจากเจ้าบ้านมาก็คือผู้ใหญ่บ้าน
อืม
อืม
ค่ะ
เจ้าเจ้าบ้านนี่คือคนดูแลว่าบ้านหลังนี้ใครเข้าใครออกใครจะอยู่ใครจะอยู่ใครจะตายเป็นหน้าที่เจ้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ้านต้องแจ้งย้ายแจ้งเข้า
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าของ
แต่ไม่ได้มีอำนาจในที่ดินนั้นๆ
อาจารย์ขออีกสักนิด
ไม่ใช่
นะคะ
นึง
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะพอดีว่าแบบว่าตอนตรงที่หนูอยู่อ่ะจะมีโครงการเวนคืนนะคะแต่ว่ายัง
อืม
เว้น
ยังไม่มีอะไรตัวบทกฎหมายอะไรมานะคะ
ไม่เป็นไร
จะมีการเวนคืนแล้วแล้วแล้วหลานหลานนะเขาถามว่า
ถ้าถ้าเวรคืนเราได้ค่าที่เต็มเต็มทั้งแปลง
เราจะได้อะไรไหมหลานว่าอย่างนี้
เราได้เงินค่าเวรคืนที่ดินส่วนเขาจะได้เวรคืนค่าหรือถอนอาคาร
ค่ะ อืม
เป็นเป็นส่วนของเราต้องจ่ายหรือว่า
ของ
หน่วยงานต้องจ่าย
ไม่หลวงเขาจ่ายไม่เราไม่เกี่ยวครับถ้าเขาเวรคืนที่ดินนะ
อืม
เราจะได้บ้านของเราเราจะได้ค่าที่ดินค่าบ้านค่าที่ดินของเรา
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ส่วนบ้านของหลานเนี่ยหลานเขาก็จะเป็นคนรับไปแต่เขาไม่ได้ค่าที่ดินครับ
อืม อื
อ๋อโอเค
ม นะคะ ของเขาเป็น
สบายใจ
เออสบายใจอ่ะ
ค่ะ ของเขาเป็นค่ารื้อถอนอย่างเดียวนะคะ
อ้าวโอเคนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณ
ไปเขียนสัญญา
ค่ะ
นะคะ
ว่าให้เขาอยู่อาศัยจนกว่าแม่เราจะไม่อยู่ก็ได้แค่นั้น
อืม
นะ
โอเคสบายใจค่ะ
อ้าวอ้าว
ค่
อาจารย์
อ้าวดีใจด้วยครับ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอรบกวนแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อได้ฟังคำตอบ
อืม
คือจริงๆแล้วนะครับเราเนี่ยเป็นเจ้าของที่แล้วเขาก็รับเองว่าถ้าแม่เรายังอยู่เขาก็ยังอยู่แต่แม่เราไม่อยู่เขาก็จะไป
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะเขาก็ออกอืม
ให้เขาทำสัญญาเช่าเขาก็ทำ
ค่ะ
สัญญาเช่าหายเขาก็ไม่มีเดือดร้อนอะไร
อืม
ผมว่าหลานคนนี้ใช้ได้
ค่ะ
นะก็ถ้าเราไม่ยังไม่สบายใจเราก็ไปเขียนว่าให้เขาอยู่อาศัยจนกว่า
อืมอืม อืม
จนกว่าแม่เราจะจะไม่อยู่
อ่า
นะ
ใช้กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยเขียนเองได้
แผ่นเดียวนี่แหละเขียนอนุญาตให้อยู่อาศัยแต่ว่าหนังสืออนุญาตให้อยู่อาศัยในที่ดิน
อืม ค่ะ แล้วเราก็เราก็เซ็นด้วยให้เขาเซ็นด้วย
ถ้าคุณ อ่า ให้เขาเซ็นด้วยถ้าถ้าไม่อยู่เมื่อไหร่ให้รื้อถอนบ้านออกไป
อืม
ทีนี้เวลากฎหมายเวนคืนออกเราก็ได้ค่าชดเชยที่ดินค่าบ้านของเราไอ้ส่วนบ้านของเขาก็ไม่ใช่ของเราเราจะเอาทำไมล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เราก็ไม่ต้องไปจ่ายให้เขาเพราะเดี๋ยวรัฐจะจ่ายให้เขาเอง
<laughs> ไม่ต้อง รัฐจ่ายเอง
นะคะ เพราะว่ามันต้องมีทั้งค่าที่แล้วก็ค่าบ้านด้วยนะคะ
อ่ะ เขาตีราคาเองอืม อ้าวสบายใจไปแล้ว
อืม นะคะ ส่วนถ้าใครยังมีประเด็นต้องการพูดคุยกับอาจารย์ปรเมศนะคะ
ยังพอได้อีกหน่อยใช่ไหม
ใช่ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะคะ เปลี่ยนเบอร์เล็กน้อย ตอนนี้เราขึ้นให้หน้าจอแล้ว ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า แต่เห็นน้องๆทีมงานบอกว่ามีสาย
ครับ เยอะเหรอไม่เป็นไร
รออาจารย์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็ยังก็ ก็ตอบได้เรื่อยๆฮะยังได้อีกตั้งห้านาทีสิบนาทีคือจริงๆอย่างเมื่อกี้อย่างตัวอย่างของการทำการกู้ยืมวันนี้นะครับการวางโฉนดที่ดิน
อืม ค่ะ อืม
การซื้อขายที่การแบ่งที่ดินให้ใช้เราเราจะพบปัญหาอย่างเดียวตรงที่ว่าเราทำกันด้วยความเกรงใจ
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับเป็นญาติกันอะไรกันก็ไม่กืล้าเขียน
อ ม ค่ะ
ยืมเขาก็ยังผู้เจ้าหนี้ก็ยังมีเล่ห์เหลี่ยมตุกติกใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็เนี่ยผมบอกว่าข้อสังเกตนะ
ค่ะ
เวลาทำสัญญาเนี่ยไม่ต้องตกใจ
อืม
ทะเลาะกันให้จบ
ค่ะ เอาให้จบเลย
ให้จบเลยนะว่าถ้าอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้
นะคะ อืมอืมอืมทะเลาะกันแต่แรกๆนะคะ
จบเลยแล้วเขียนตามนั้น
ดีกว่าไปทะเลาะตอนหลังแล้วก็ผิดใจกันไปเลย
อ่า ครับ
ไม่ต้องคบกัน
แล้วรับเงินเนี่ยก็เซ็นรับ
อืม
ส่วนใครที่อยู่หนี้นอกระบบมีคำแนะนำ
ค่ะ
จากปีที่แล้วเอามาต่อคือแนะนำยังไงครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
เวลาจะชำระหนี้หนี้นอกระบบเนี่ย
อืม
เราเราหายไปสักสมมุติว่าสิ้นเดือนนี้ชำระใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เราก็แอบไปที่ไหนสักที่หนึ่งแล้ว
อืมไม่ให้เขาหาตัวเราเจอ
เออแล้วก็โทรหาเจ้าหนี้
ค่ะ
พี่อยู่ไหนแต่เขาอยู่กรุงเทพพี่อยู่ไหนหนูอยู่เชียงราย
อ่าอ่า ค่ะ
นี่หนูจะโอนเงินให้บอกเบอร์บัญชีมา
อ่า
แล้วเราก็
แล้วทำยังไงต่อ
โอนเงินให้เขา
ค่ะ
แล้วเราก็จะมีสลิป
อ๋อ
มีเลขบัญชี
มีไว้เป็นหลักฐานนะคะ
อ่าเดี๋ยวนี้ไว
เออ
ตั้งแต่ทำรายการคือ
นะคะ อืม
คือเราหาหลักฐานไงคือเราต้องช่วยตัวเอง
อืม ค่ะ
นะครับสังคมเราเราเราไม่เราไม่คิดว่าเขาเอาเปรียบหรอก
อืมอืมอืม
แต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ป้องกันตนเองไง
ค่ะ
ทีนี้จากการป้องกันตัวเองอย่างไร
อืม
ก็ใช้ธรรมดาธรรมดาเทคนิคธรรมดาเราไม่ได้คิดจะโกงไม่ได้คิดจะหลอกเขาแต่เราถามเขาตรงๆไม่ได้
อืมอืม ค่ะ อืมอืมอืม
เห็นไหมเหมือนเราบอกคุณเอาโฉนดเรามาซิที่เราจำนำไว้เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกไม่มี
อ่า
ถ้าไม่มีก็โอเคก็เป็นนีประนอมในศาลว่าเขาบอกเขาไม่ได้เอาไป
ค่ะ อืมอืม
มันอาจจะหายก็ได้ก็ตกลงปณีประนอมในศาลก็ไม่ติดใจ
อืม ค่ะ
ถอนฟ้องให้มันให้ศาลบันทึกไว้แสดงว่าโฉนดหาย
อืม ค่ะ คือทุกอย่างมันต้องแสดงหมดเป็นหลักฐาน
อ่า
เป็นเอกสาร
คือไปหาหลักฐานมาเก็บไว้
นะคะ อย่างนี้พอมีเอกสารหลักฐาน มันก็จะง่ายขึ้นทุกๆอย่างนะคะ
มันพูดได้ง่ายไงมันไม่ใช่ลมปากเฉยๆใช่ไหมครับอืมอ่าเชิญเลยครับ
อืมนะคะ ตอนนี้มีอีกสายหนึ่งค่ะอาจารย์คุณจอยสอบถามเรื่องของการกู้เงินนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งสองคนนะคะ
สวัสดีครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะก็อยากสอบถามนะคะคือดิฉันเคยกู้เงินมาหนึ่งแสนบาทแล้วเอาที่ไปค้ำประกันไว้กับเจ้าของที่คือเราทำกันที่สัญญาที่ ที่
ค่ะ
อืม
กรมที่ดินเลยค่ะคือโอนไปเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วดิฉันไม่ได้ส่งดอกมานานมากแล้วเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว สงสัยว่าที่ตรงนี้จะเป็นของเขาเลยหรือไม่คะ
เอาไปเอาไป
เราไม่ได้
อืม
จำนองหรือขายฝาก
ติดต่อกันเลยอะค่ะ
ขายยังไงคะ ขายฝากหรือเปล่าคะ
คือคือไปกู้เงินเขาแสนหนึ่ง
ครับ
อืม
กู้เงินเขาแสนหนึ่งแล้วก็เอาที่ตรงเนี้ยเหมือนไปจำนองไว้อะค่ะ
ค่ะ เอาไปจำนองไว้
เมื่อเดี๋ยวเดี๋ยวคำว่าจำนองอันเนี้ยเข้าใจว่ายังไงครับไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินหรือเอาโฉนดให้เขาเฉยๆแล้วมีหนังสือมอบอำนาจให้เขาไป
อืม
ใช่ค่ะมี
มีหนังสือด้วย
ค่ะมีหนังสือ
มีหนังสือมอบมอบอำนาจ
ป่านี้ถูกโอนแล้วแง่ๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เหรอคะโอนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่เขามีหนังสือมอบอำนาจไว้เคยไปตรวจดูบ้างไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
อื
เออเอาอย่างนี้ก่อนแล้วกันจำเลขโฉนดที่ดินได้ไหม
ม จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้ค่ะเพราะตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านนะคะมามาอยู่บ้านลูกสาวเลย
จำไม่ได้ด้วย อ๋อนะคะ
แสดงจำนองทิ้งเลยนั่นเนี่ยจำนำทิ้งเลยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้ เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่คือจริงๆนะครับเราต้องไปตรวจโฉนดแล้วครับวันนี้คำแนะนำที่ดีที่สุดนะครับก็ลองไปดูโฉนดตรงนี้ที่ดินเราอยู่ตรงไหนติดกับเพื่อนข้างเคียงใครเช่นติดกับคุณเนริสาก็ไปหาคุณเนริสาแล้วคุณเนริสาขอดูโฉนดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เลขโฉนดที่ดินของคุณเนริสาเลขที่ดินเท่าไหร่แล้วข้างเคียงของคุณเนริสาเลขอะไรแล้วเราเอาเลขนี้ไปขอตรวจที่สำนักงานที่ดิน
อืม อืม ค่ะ
ว่าที่ดินแปลงนี้เดิมเป็นชื่อเราปัจจุบันยังเป็นชื่อเราอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นชื่อเราอยู่ก็อุ่นใจ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะรู้สึกจะทำอะไรไม่ได้ต้องตรวจดูต่อไปว่ามีหนังสือมอบอำนาจไหม
อืม ค่ะ
ในการจดทะเบียนโอนที่ดินต้องไปตรวจดูตรงนั้นครับ
อืม ค่ะ คือตอนนี้คุณจอยก็ยังรู้ใช่ไหมคะ ที่ดินตัวเองอยู่ตรงไหน
ขอทราบค่ะ
อ่าไปตรวจ
อ่า
ถ้าถ้าเราจะตรวจดูนี่เราไปกรมที่ดินที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ก่อนครับ เอ่อถ้าเราไม่มีโฉนดไม่ได้ครับ
อืม ต้องไปที่ที่เป็นที่ดินของเราใช่ไหมคะ
ต้องไปที่สำนักงานที่ที่ดินที่ดินนั้นอยู่ในเขต
อืม
อ๋อ
นะครับยกเว้นมาตรวจที่สำนักงานที่ดินกรมที่ดินในกรุงเทพ
ค่ะ
ถ้าคุณจอยมีโฉนดที่ดิน
อ๋อแต่ตอนนี้คุณจอยไม่มี
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีสำเนาตรวจไม่ได้ครับ
อืม ดังนั้นเนี่ยต้องไปตรงที่ที่เรามีที่ดินตรงนั้นนะคะ
ใช่ ใช่
ไปขอไปดูถามเพื่อนก่อนอืม
ไปดูเลขโฉนดมีไหมเลขที่ดินมีไหมแล้วมาขอตรวจว่าเปลี่ยนชื่อหรือยังถ้าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเพราะสาเหตุใดแล้วอันนั้นเรามาคุยกันใหม่
ค่ะ อืม นะคะคุณจอยไปตรวจมาก่อนนะคะ
อืมค่ะ
ว่าตกลงเป็นชื่อตัวเองหรือเปล่า
ครับ
แล้วถ้าเป็นชื่อตัวเองเนี่ยเดี๋ยวโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ปรเมศใหม่นะคะ
ถ้าไม่ใช่ก็โทรใหม่ได้
อ่า นะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่จะเอาทำกันยังไง โทรมาใหม่นะคะ
ขอเออคุณคะขอคุยอีกเรื่องได้ไหมคะ
อ่า ได้ค่ะ
ยังพออีกนิดนึงเวลาอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวนะคือบ้านของน้องสาวอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าเขาเขาเป็นบริษัท เขาเขาเขาซื้อในนามของบริษัท
อ่าอ่าฮะ
แล้ว เออเขาจะโอนยังไงได้คะคือไม่เข้าใจกันตรงเนี้ย
น้องสาวเนี่ยผมโทษนิดนึงผมไม่ได้ละลาบละล้วงนะน้องสาวมีมีแฟนเป็นฝรั่งหรือเปล่า
อืมอืม
อ๋อใช่เลยค่ะน่ะใช่เลย
นั่นไง
<laughs>
ค่ะ
อืม
<laughs> ถูกค่ะถูกค่ะอาจารย์
ค่ะ
ใช่คือพวกฝรั่งเนี่ยมันขี้โกงอยู่แล้ว
อืม
เวลามันซื้อเนี่ยมันซื้อในนามบริษัทนะมะแล้วให้น้องสาวเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นเยอะแต่ก็จะเซ็นใบมอบอำนาจเอาไว้
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
เวลาไม่มันเบื่อมันเลิกมันก็จะโอนไปเป็นของคนอื่นได้
อืม
ใช่ไหมที่จะถามเนี่ย
ค่ะ อืม
มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ นะคะ
นะ
อืมสายคุณจอยน่าถูกตัดไปแล้วนะคะ
โอเค
อืมอาจารย์อธิบายเลย
ก็คือฝรั่งเนี่ยนะครับเขาซื้อที่ดินเองไม่ได้
นะคะ อืม
เขาก็ต้องมาจดบริษัทนี่วิธีการจะจดบริษัทก็ต้องหาภรรยาเป็นคนไทย
อืม ค่ะ
แล้วภรรยาเป็นคนไทยก็ใช้เป็นหุ้นขนาดใหญ่และตัวเองก็ถือหุ้นเล็ก
อืม ค่ะ
นะพอถือหุ้นได้เป็นบริษัทคนไทย
อืมอืมอืม
แต่ว่าการซื้อที่ดินเขาจะลงหุ้นเองหมดเลย
อืม ค่ะอืม
นะและในขณะเดียวกันก็มีใบโอนหุ้นอยู่ที่ตัวเองหมด
ค่ะ
ใบโอนที่ดินอยู่ที่ตัวเองหมด
อืม
เมื่อไหร่ที่เบื่อกับผู้หญิงคนไทย ไอ้นี่ก็จะโอนลอยเลยมันทำโอนลอยไว้ไปชอบผู้หญิงคนใหม่ก็โอนใส่ต่อ
อืม อ๋อโอนลอยได้ อ๋อค่ะ
นี่เป็นกมลสารสันดานของฝรั่งที่หากินกับคนไทย
แล้วมันจะมีปัญหาไหมแบบนี้ค่ะอาจารย์
มันไม่มีปัญหาเราพอถึงเวลามันโอนขายหมด
อืม ค่ะคือเขาโอนขายได้
เขาโอนขายได้ เราเซ็นให้เขาหมดแล้ว
อืม อ๋อนะคะ
เนี่ยพอถามปั๊บพอตั้งจุดบนบริษัทโป๊ะเชะจบ
อืมนะคะแต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์นะคะก็อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมท่านใดยังมีประเด็นต้องการปรึกษาอาจารย์ปรเมศอาทิตย์หน้า
<laughs> โอเค ครับ มาครับนี่หน้ามาวันที่สิบ
อาจารย์มาอยู่นะคะสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะก็ถ้าเป็นอาจารย์ปรเมศก็วันพฤหัสค่ะส่วนอาจารย์สมบัติเป็นวันอังคารนะคะแล้วก็อาจารย์วีรศักดิ์เป็นวันพุธนะคะสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์
ครับ อังคาร
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะคะส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ